ສູດນີ້ບໍ່ໃສ່ນ້ຳຕານ. สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้เตยสิพามานึ่งกอยสู่กินเนาะ แล้วบอกวิธีเฮ็ดว่ากินแนวใดมันจั่งสิบ่เมาเนาะ มีหลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาว่ากินกอยแล้วเมาเนาะ เตยก็บ่ฮู้ว่าซุมเจ้าไปกินท่าใดคือกัน มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีเฮ็ดเด้อ ก่อนสิไปกินกอย เฮาขอกินอันนี้ก่อน ขอกิน <laughs> ฮู้จักบ่นี่มันคือหยัง อันนี้มันคือเบงเด้อนี่เด้อ
เมี่ยงนะเมี่ยง
ผัก เมี่ยง เมี่ยงเฝอ แล้วก็มีลูกชิ้น แล้วก็ผักใส่ข้างในเนาะ น้ำจิ้มนี่เฮ็ดเอง น้ำจิ้มในถั่วดิน
ขั้นตอนแรกเฮาสินำกอยออกมาจากถุงเนาะ แล้วก็ตักน้ำใส่เพื่อล้างกอย ล้างกลิ่นเหม็นมันออก จากนั้นก็บีบๆให้น้ำมันออกเบิด แล้วก็เอามาใส่ซึ่งเลย มื้อนี้เฮาสิใส่มันแก้วแทนหมากอึเนาะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวลงไปใส่นำเพื่อความเหนียวนุ่ม และได้กินหลาย จากนั้นก็นำไปค้างใส่หม้อซึ่งเฮาเลย แล้วก็ปิดฝาไว้ จับเวลาไว้พร้อมเนาะ บัดทีนี้เฮาสิเอาหมากพร้าวที่เฮาขูดไว้นั้นลงไปนึ่งใส่นำเนาะ เฮาสินึ่งให้หมากพร้าวสุกเลยเนาะ เพื่อบ่ให้มันบูดง่าย แล้วก็ปิดฝาไว้อีก รอเวลา นึ่งไว้ประมาณ 30 นาทีเนาะ จากนั้นเฮาสิเอามันออกไปแกะกาบ
เฮาก็เอามันออกมาเลาะก่อนเนาะ อุ้ย
จากนั้นก็นำมันมาบีๆ บีบๆเนาะ ให้มันเป็นมุ่นๆหั้นนะ ບີບໄປ ບີບໄປ. ຂູດໝາກພ້າວຫ້າວໄວ້ໂຮຍໜ້າມັນເນາະ ເພື່ອເພີ່ມຄວາມຫອມ ຄວາມແຊບ ຄວາມເປັນຕາກິນ. ເອົາກ້ານໂບ່ງຫັ້ນແຫຼະຂູດເນາະ. ເມື່ອຕຽມທຸກຢ່າງພ້ອມແລ້ວ ເຮົາກໍຊິນຳກອຍທີ່ໜຶ້ງສຸກແລ້ວອອກມາເນາະ. ທີ່ຈິງນະ ກອຍນະສຸກຕັ້ງແຕ່ 30 ນາທີທີ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າເຮົາຢ້ານມັນເຢັນກ່ອນເດ້ ກໍເລີຍຄ້າງໄວ້ກ່ອນ. ແລ້ວເຮົາກໍນຳມາຕັກໃສ່ກັນກັບມັນເລີຍເນາະ.
ສຸກແລ້ວເນາະ ໃຊ້ເວລາໄປ 30 ນາທີພໍເດີທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍໃສ່ນ້ຳຕານລົງໄປ ຕອນມັນຍັງຮ້ອນໆ. ພໍລະ ຄືເຈົ້າຫາວ່າຂ້ອຍຊິເປັນເບົາຫວານ ໂລກເບົາຫວານຖາມຫາແລ້ວ. ມັກຂອງຫວານເນາະ ຕິດຂອງຫວານ. ມື້ນີ້ໃສ່ມັນແກ້ວແທນໝາກອຶເດີ ບໍ່ຮັບຟັງຄວາມເຫັນຕ່າງ ເພາະວ່າໄປຫາຊື້ໝາກອຶແລ້ວບໍ່ມີເນາະ ກໍເລີຍໃສ່ມັນແກ້ວ. ແລ້ວກໍຂະຫຼົ່ນໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນເລີຍເນາະ. ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າກິນນັ້ນກອຍຍ້ອນຍຸກກ່ອນເດີ ດຽວມາປະຍຸກໃໝ່. ໄປເລີຍ ໂຮຍໝາກພ້າວໃຫ້ ນີ້. ແລ້ວກໍຕັກໃສ່ຖ້ວຍ ຕົກແຕ່ງ ໂຮຍໝາກພ້າວລົງໄປ. ເປັນອັນວ່າຮຽບຮ້ອຍ ກິນໄດ້. ແລ້ວກໍມາສູ່ເວລາຂອງການຊິມເນາະ. ຫອມໆ ສວຍງາມບໍ່? ມາ ຊິກິນໃຫ້ເບິ່ງວ່າມັນຊິເມົາແທ້ບໍ່. ຖ້າຂ້ອຍເມົາຄືຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບນີ້ເດີ. ຖ້າຂ້ອຍລົງຄລິບນີ້ສະແດງວ່າຂ້ອຍບໍ່ເມົາ. ໝ່ຳ ແຊບ. ເຕີຍບໍ່ໄດ້ບອກວ່າສູດນີ້ແຊບທີ່ສຸດ ດີທີ່ສຸດເນາະ ແຕ່ມັນຄືສູດຂອງເຮົາເອງ ຢາກແບ່ງປັນໃຫ້ເບິ່ງນຳກັນຊື່ໆເນາະ. ໃຜຢາກເຮັດຕາມ
ໃສ່ມືໂລດ ຂອງໃຜຫຼາຍກວ່າກັນ.
ໂອ້ໂຫ ສູດນີ້ບໍ່ໃສ່ນ້ຳຕານ ໝາກພ້າວລ້ວນໆ.
แซ่บอีหลี ถ้านึ่งสุกอะจั่งใดก็บ่เมาเนาะ แล้วก็ถ้าเหยียบแบบ ถ้าสมมุติว่าบ่ได้ผ่านขั้นตอนแบบที่เฮาเฮ็ดมาในคลิปก่อนๆ ก็คือเมาแน่นอน ถ้ากินกอยแบบยางมันออกบ่เบิด แล้วก็นึ่งกอยบ่สุก 100% คือเมา แต่นี่บ่เมา อาการเป็นจั่งใด
โอ้ย เมาเด้
มีแต่ความแซ่บ เวลากินเข้าไป ยำถืกมะพร้าว ฟิน มาเด้อ มาเด้อ จักหน่อยผัดสิว่าบ่เอิ้นได้ นี่ เอิ้นอยู่เด้อ มีหลายอยู่ แซ่บ So delicious. Yummy, yummy. Yummy. อันนี้ยำกอย อันนี้เพื่อความสวยงามซื่อเด้อ อันนี้บ่กิน
กินก็ได้
กินได้บ่ มาใส่สิซิมให้เบิ่งค่ะว่ามันกินได้แบบดิบๆ ขอกีบหนึ่งพอ มา ใผสิกินดอกอัญชันนำข้อย ละเด้อ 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 มัม หอมเนาะ คล้ายๆ คือใบเตย บำรุงสายตา ขออีกกีบหนึ่ง <laughs> แซ่บเลยพี่น้อง ลอง เวลายำเข้าไปแล้ว เฮายำข้าวที่เฮาใส่ลงไปนำน่ะ มันเหนียวๆ มันแซ่บเนาะ อิ่ม หรือว่าสิถ่ายจัก 4-5 ชั่วโมงนี่บ่เนาะ ถ้าเบิ่งอาการนำกัน ຢ້ານຊຸມເຈົ້າບໍ່ເຊື່ອ. เว้าหยอก เว้าหยอก บ่ฮอดปานนั้นดอกเนาะ ຮັບປະກັນໄດ້ວ່າບໍ່ເມົາเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือจากคลิปก่อนๆ ที่เฮาถ่ายมา ผ่านมาประมาณ 10 วันแล้วเนาะ บ่แม่นว่าหลังจากที่ลงคลิปได้ คือเตยถ่ายคลิปไว้แต่โดนแล้วเนาะ แต่ว่ามันอยู่นาก็เลยบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็เลยบ่ได้ลง ผ่านมาเป็น 10 วันแล้วเนาะ ยังอยู่ดีมีแฮง สบายใจหายห่วง สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์ ซับสไครบ์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เตยแหน่เด้อ ไปแล้วเด้อ สบายดี บ๊ายบาย มากินนำกันเด้อ อยู่เพียบ่เมาแน่นอน รับประกัน 100%